ชีวิตพาณิชย์เจริญนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเก็บคูปองอันนี้ไว้ให้ดีนะคะ เพื่อ
สถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี ท่านสื่อมวลชนแล้วก็นักปั่นทุกท่านครับ
ท่านสสทิวรัตน์ อังกินันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเพชรบุรี เขตเทพพานิช นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรี ในนามคณะผู้จัดงาน
บุรีผู้อำนวยการการท่องเที่ยวประเทศไทย ททท สำนักงานเพชรบุรีผู้กำกับสถานอย่างนี้นะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการยนต์งานศิลป์ถิ่นช่างเมืองเพชรรักษาการออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานไปสถานที่สำคัญต่างๆในเขตพระรามราชนิเวศวังบ้านปืนวัดมหาธาตุวรวิหารวัดพระพาชัยปั่นให้เพลินเดินเที่ยวเมืองพริบพลีณบัดนี้ขอขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือครับ เป็นการท่องเที่ยวที่สัมผัสอย่างใกล้ชิดกับเมืองเพชรนะครับผ่านนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับเรียนเชิญนะครับหนึ่ง ปล่อยตัวครับ เราไปพร้อมกันเป็นขบวนนะครับจะมีรถนำรถประชาสัมพันธ์นะครับด้านหน้าจะเป็นชมรมจักรยาน
ค่ะขณะนี้นะคะขบวนรถจักรยานชมวังนะคะตอนปั่นให้เพลินเดินเที่ยวเมือง
วันนี้ทางไม่ว่าจะเป็นทาง ชาวเมืองเพชรบุรีเองนะครับและ
นะคะ ก็กำลังเคลื่อนขบวนนะคะจากเทศบาล
นักท่องเที่ยวต่างๆครับวันนี้เรามาร่วมกันครับปั่นจักรยานชมเมืองเพชรนะครับ
เทศบาลเมืองเพชรบุรีนะคะคณะคะซึ่งเราจะ
ไปแวะเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับไปพร้อมกันเป็นขบวนนะครับ
ไป นะคะถ่ายภาพ ลานอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาล
ของทางเทศบาลเมืองเพชรบุรีครับ วันนี้นะครับมีผู้มาร่วมลงทะเบียนในการปั่นจักรยานนะครับกว่าสามร้อยคันด้วยกันนะครับ ก็จะไป
ในนามของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเพชรบุรีนะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านสนับสนุนโครงการนี้นะคะ ก็จะมีพี่ๆนะคะชมรมถ่ายภาพเพชรบุรีรวมถึงน้องๆช่างภาพนะคะ จากเจ้าหน้าที่เทศบาลค่ะ แล้วก็ชมรมถ่ายภาพเพชรบุรีค่ะกำลังเก็บภาพบรรยากาศของทุกท่านอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังนะคะผ่านแยกนะคะ ถนนราชวิถีนะคะ ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ค่ะ และวัดที่ท่านเห็นทางด้านขวามือนะคะ คือวัดมหาสมณารามนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆตัวเมืองเพชรบุรีนะคะ ซึ่งก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางสัญจร
และกรมศิลปากรออกแบบร่วมกันค่ะ ต่อมานะคะในสมัยของสงครามโลกครั้งที่สองราชวงศ์จึงเปิดให้ทำเป็น